เด็กเด็กจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังเรานั่งตัวตรง ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้ครูบีจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง นิทานเรื่องนี้แทนอย่างนี้เอง นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า ดวงดาวฝันดี คนแต่งเรื่องนี้ชื่อน้านกฮูก และภาพสวยๆจากพรเนตรอารามมงคล ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานเรื่องนี้แล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ ดวงดาวฝันดี ดวงดาวฝันดี ครอบครัวกระรอก มีพ่อกระรอก แม่กระรอก และกระรอกน้อย 1 2 3 ตอนนี้มีสมาชิก3ตัว แต่อีกไม่นานก็จะเพิ่มเป็น4ตัว เพราะแม่กระรอกจะไปคลอดน้องแล้วล่ะ วันนี้พ่อจะพาแม่ไปคลอดน้อง กระรอกน้อยจึงต้องไปนอนที่บ้านปู่กับย่า กระรอกน้อยดีใจมาก เพราะปู่กับย่าใจดีที่สุดในโลกเลย ย่าชอบปลูกต้นไม้ กระรอกน้อยชอบช่วยย่ารดน้ำต้นไม้ สนุกจังเลย ปู่ชอบอ่านหนังสือ กระรอกน้อยชอบอ่านหนังสือนิทานกับปู่ สนุกจังเลย ก่อนนอน ปู่กับย่าบอกว่า นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ วันนี้หลานเป็นเด็กดีมาก นางฟ้าคงส่งดวงดาวฝันดีมาให้ เหมือนในนิทานที่หลานอ่านวันนี้ไงจ๊ะ แต่กระรอกน้อยนอนไม่หลับ เพราะคิดถึงพ่อกับแม่ <sighs> ถ้าวันนี้นางฟ้าส่งดวงดาวฝันดีมาให้ ฉันคงหายคิดถึงพ่อกับแม่ และนอนหลับฝันดีสักที กระรอกน้อยพึมพำอย่างเศร้าใจ สองสหายใจดี นกฮูกกับค้างคาว ช่วยกันปลอบกระรอกน้อย โอ้เด็กดี พวกเราจะรีบไปบอกนางฟ้าให้ส่งดวงดาวฝันดีมาให้เธอนะจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวรีบบินไปหานางฟ้าที่บ้าน ว้า แย่จัง นางฟ้าไปไหนก็ไม่รู้ ค้างคาวบ่น งั้นเราไปหาดวงดาวดีกว่า นกฮูกบอก ดวงดาวจ๋า ช่วยไปบอกดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวดวงที่หนึ่ง ไม่ได้หรอกจ้า วันนี้พระจันทร์ลาหยุด ต้องไปช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้า ดวงดาวดวงที่หนึ่งบอก ดวงดาวจ๋า ช่วยไปบอกดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวที่สอง ไม่ได้หรอกจ้า วันนี้พระจันทร์ลาหยุด ต้องไปช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้า ดวงดาวดวงที่สองบอก ดวงดาวจ๋า ช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวที่สาม ไม่ได้หรอกจ้า วันนี้พระจันทร์ลาหยุด ต้องไปช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้า ดวงดาวที่สามบอก ดวงดาวจ๋า ช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาว ดวงที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทั้งสองขอร้องดวงดาวทั้งดูท้องฟ้า แต่ก็ไม่สำเร็จ นกฮูกกับค้างคาวรู้สึกเหนื่อยล้าเต็มที แต่จู่ๆนกฮูกก็ยิ้มอย่างมีความหวัง เมื่อเห็นแสงระยิบระยับที่ต้นไม้ใหญ่ หิ่งห้อยจ๋า ช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องหิ่งห้อยตัวที่หนึ่ง ได้สิจ๊ะ หิ่งห้อยรับคำอย่างใจดี แล้วชวนเพื่อนหิ่งห้อยทั้งหลายไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยด้วย พวกมันบินตามนกฮูกค้างคาวไปเป็นพรวน กระรอกน้อยดีใจมากเมื่อเห็นแสงกระพริบวิบวับลอยมาที่หน้าต่างห้องนอน ชโย นางฟ้าส่งดวงดาวฝันดีมาให้แล้ว ขอบคุณค่ะ คุณนางฟ้า คุณนกฮูก และคุณค้างคาว กระรอกน้อยนอนหลับอย่างมีความสุข ท่ามกลางฝูงหิ่งห้อยใจดี นกฮูก ค้างคาว และหิ่งห้อยก็มีความสุขที่ได้ช่วยให้กระรอกน้อยนอนหลับฝันดีในคืนนี้ วันรุ่งขึ้น พ่อมารับกระรอกน้อยกลับบ้าน กระรอกน้อยลาคุณปู่กับย่า แล้วสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีทุกวัน พอได้รับดวงดาวฝันดีจากนางฟ้าแล้ว เอ๊ะ เด็กๆเห็นไหมนะ ว่ามีใครรู้บ้างนะว่านางฟ้าตัวจริงกำลังยืนยิ้มอยู่ตรงไหน ฮือ เด็กๆเห็นไหมนะ และแล้วนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลง
เด็กๆก็ได้ฟังนิทานเรื่องดวงดาวฝันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในนิทานเรื่องหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย